สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้ดีใจดีใจที่รู้วิธีเก็บรักษาเห็ดหลินจือ ให้รอดจากมอดค่ะ ลืมกดแฟลช ภาพเลยมืดหน่อยนะคะ ตอนนี้4 โมงหน่อยๆค่ะ ข้างนอกไม่มีแสงแดดแล้วค่ะ ลืมกดแฟลช นี่ ก็จะสังเกตจะดูต่อไป แต่ก่อนอื่นก็ต้องเก็บไว้ในถุง นะคะเก็บไว้ในถุงแบบนี้ ถุงพลาสติกที่เก็บน่ะต้องเป็นถุงพลาสติกแบบหนา แต่นี่ไม่ใช่วิธีที่ว่า ไปค้นพบวิธีรักษาเห็ดหลินจือทั้งดอกให้รอดพ้นจากมอดไม่ใช่แบบนี้นะคะ ไม่ใช่ที่เอาไปไว้ในถุงพลาสติก แบบหนา ส่วนอันนี้เป็น เห็ดแตรดำเป็นเห็ดแตรดำตากแห้ง เห็ดแตรดำที่ภาษาอังกฤษเขา เรียกว่าเห็ด black trumpet นะคะ แต่ไม่รู้เขาไปเรียก black trumpet เขาคงเจอดอกแรกลักษณะเหมือนแตรนะคะเลยไปเรียกว่าเป็น black trumpet เพราะส่วนมากแล้วจะมีลักษณะคล้ายดอกไม้มากกว่า เห็ดแตรดำแห้ง เก็บมาแล้วก็ไม่ได้กิน เนี่ย ตากแห้งเอาไว้ เหมือนเห็ดหูหนูเลยนะคะ ส่วนในนี้ อันนี้ก็เป็นเห็ด มันอยู่ในประเภทเดียวกันกับเห็ดศิลปะ อาร์ติสของคือชนิดเดียวกันนะคะแต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ อันนี้แม้จะดอกแก่แล้วใต้ดอกเป็นสีน้ำตาลนี้เขาจะเป็นสีแบบนี้ เขาก็นิยมนำมาวาดรูปแล้วก็ระบายสีขายค่ะพวกที่รักศิลปะนี่ดอกเล็กนะคะดอกใหญ่ๆดอกใหญ่เท่าถาดส่วนอย่างนี้ไม่ใช่หลินจือขาวนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดตีนช้างนี่ดอกเล็กโอ้ยดอกใหญ่สวยมากค่ะ ส่วนมากแล้วเขาจะเก็บมาทำหนัง บางคนก็เก็บมาทำเชื้อไฟ ในเตาผิง เนี่ยค่ะอันนี้เป็นเห็ดกีบม้า นี่ค่ะ ลักษณะเหมือนกีบม้าเลยเพราะว่าที่ตีนม้าเขาจะเรียกตามลักษณะคือเป็นกีบนะคะวัวก็เป็นกีบรู้สึกแพะ ก็เป็นกีบนะคะเขาจะเรียกตามกีบนี่ก็คือกีบม้าลักษณะเหมือนกีบม้าเลยค่ะ ของเมืองนอก เขาก็เรียกกีบม้าเหมือนกันนะคะ แต่เรียกเป็นภาษาอังกฤษส่วนในนี้ นี่ไงที่ต้องพอทำแล้วต้องรีบเอามาใส่ถุงนี้ไว้ คือถ้าไม่ทำแบบวิธีนั้นก่อน ยังไม่กล้าที่จะบอกว่าทำยังไง เพราะว่าขอดูก่อนค่ะ จะใส่ถุงเอาไว้แล้วก็อีกสักเดือนหนึ่งจะหมั่นดูในถุงว่ามันจะมีผงไหม ถ้ามีเป็นผงผงละเอียดออกมาแสดงว่ามอดมันยังไชเข้าไป มันจะไชตอนนี้แหละค่ะ ตอนเปิดปากถุงแล้วก็ทำคลิปเนี่ยค่ะ นี่เป็นหลินจือแดงค่ะ หลินจือแดงดอกใหญ่ นี่ ดอกเบ้อเริ่มเลยค่ะ หลินจือนี่ขา เนี่ยค่ะ ขาเขา ไม่ใช่ว่าจะติดอยู่กับขอนยาวเป็นแนวแบบนี้ไม่ใช่นะคะ หลินจือที่เขาขายกันเนี่ย มันจะต้องมีขาแบบนี้ อุ้ย อุ้ย อันนี้บีบแล้วยังดังเกาะๆ ผุค่ะ นี่ นี่เห็นไหมคะ ผุ ที่เป็นแบบนี้ก็คือ มอด นี่มอดไชนะเนี่ยค่ะ มันไชกินตรงเปลือกนอกของเห็ดเนี่ย ดีนะที่เอาไปแก้ทัน ก็จะดูต่อไปเนี่ยค่ะ มอดทั้งนั้นนะเนี่ย แต่ตอนเนี้ยมันคงไม่มาไชแล้วค่ะ เนี่ยพอเคาะเคาะเนี่ยก็ยังมีเศษฝุ่น ดอกนี้ก็เหมือนกัน นี่ ดูค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ให้สังเกตต่อไปอีกสักเดือนหนึ่ง ถ้ายังมีเป็นผงคล้ายๆกับแป้งนะคะ เยอะๆอ่ะ แสดงว่ามอดมันเข้าไปอีกแล้ว น่าเสียดายมากเลย จากดอกสวยๆเลยค่ะ มันแทะจนแหว่งเลย นี่ยังเป็นเศษดินไม่ได้ล้างค่ะ เก็บมาไม่ล้าง ก็ยังมีดินอยู่ ปัดเท่าไหร่ดินก็ไม่หลุดค่ะ นี่แหละ ถ้ามอดจะมา มันจะมาตอนทำคลิปเนี่ยค่ะ ส่วนดอกนี้ นี่ก็เหมือนกัน ดอกใหญ่มาก ใหญ่เท่าถาดเลยค่ะ หลินจือหมื่นปี คือเห็ดหลินจือแดง